มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับแล้วก็มาดูสองสาวนะครับทำอะไรกันนะฮะ ปึ๊ด ฮะ มันห่อนก็ยังอยากให้อุ้มว้าย เนาะ ยังไม่ยอมลง ดูนะฮะ โอ้ย เนี่ย ชอบกัดนิ้ว ขนุนเอาออกมาเลย เสียงใครมา มันเป็นเสียงหัวขอ หัวขอมา ดูสิ มันแม่นบ่ ขนุนเอาออกมาเร็ว อีกไม่นานนะฮะตัวนี้ก็จะหลับนะครับ ดู อาเจหาวิธี เอากรงหนูออกมา นั่น ยายมา ไปดูเร็วยายมาให้เร็วไปเบิ้ง ไปเบิ้ง เห็นยายมา ฮั่น ไปเบิ้งเร็ว ขนุนน่ะ น้ำน้องน้องตุ้ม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  ไอ้ เบิ้งมัน ตุ้ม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 พอแล้ว เมื่อยแล้ว มันก็หลายตัวแถวบ้านเนี่ยฮะ ทำหน่อยมานี่เร็วมา หัวขอ เนาะ หนูเอ้ย มานี่มาโอ้ไปเถียงลุงสีปลาก่อนนะ ไปวะเนี่ย เอากรงหนูไม่ได้ทีนี้เอา หนุนกัดเลยไปเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยหนุนบอก ดูเลย <laughs> มันเก่งแท้ ฮะ เมื่อวานเต็มตักนะฮะ6 ตัวแย่งกันขึ้นตักนะฮะ เมื่อวาน เฮ้ย เฮ้ย จบไปกับลุงว่ะเนี่ยฮะ มา บักแหม เอา มาแล้วมาแล้วตัวแสบตัวใหญ่ หัวโขนี่หัวโขนี่ ตัวเย็นนะฮะนายไปแอบนอนใต้ต้นไม้นะครับ เอาหนึ่งสองฮึบ สำรวจมีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า เอิบเอิบเอาปั๊มกันอ่ะ เอา นาเดียสูงกว่าขนุน นะ หุ่นก็สูสีนะครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะเพราะว่านาเดียขนยาวนะฮะ ขนุนอ้วน นะครับ ดูนะโช โช มีอะไรครับ มีอะไรครับไม่ อุ้ย ผมหล่อไหมครับ มาแล้ว นี่ สบาย สบายโพด เอา โดนเทะขาเอาปั๊มเลย ปั๊มเลยฮึบโอ้ยมาทางนี้ นะครับ <laughs> เอา วึบ วึบแน่ ปั๊มเลยแน่ วันนี้ เป็นวันที่28เป็นวันเสาร์ นะครับ วันนี้ไม่ใช่มวยช่อง7นะครับอันนี้มวยช่อง3 <laughs> เอ้ย เอา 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 ใครจะมา เอาพี่นมไปอยู่ทำไมเนี่ยนะฮะข้างล่างอะนะฮะ นู่น ป่าตะไคร้นะฮะพังหมดนะฮะ เอาอ้วง นะ วิ่งไปนั่งทับก็ เรียบร้อย โทรศัพท์ เริ่มจะพังแล้ว เอาเอา เอา เอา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  เอาจูเนียร์ก็มารอหรือเปล่าจูเนียร์ฮะ เหมือนพ่อเลยนะเหมือนน้องอานะเนี่ย วิ่งเลยก็พักกันเมื่อย เมื่อยแล้วเปล่าฮะ มาลิงหน่อยนะฮะ ไว้น่ะ อุ้ยพอแล้ว <laughs> โจนี่อันนี้ มึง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 อันนี้ ทำหน่อยนี่ทำหน่อยอันนี้ทำหน่อยแท้อันนี้ทำหน่อยอันนี้ ดูดูดูนะฮะ เมื่อวานใบตาลก็ อยู่ในบ้านใหญ่นะครับแล้วก็วิ่งมาขึ้น ต้นไม้ฝั่งนี้อีกแล้วนะครับ ต้นพะยอมนะครับ ผมก็ดูอยู่นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าใบตาลจะไปไกล ฮะส่วนมากก็ใบตาลก็จะอยู่ รอบๆบริเวณบ้านนะครับ เอ้า นั่งทำอะไรน่ะนะ ฮะ มาเร็ว พี่ปานคุณมาแล้ว ตอนนี้ก็7 โมง จะถึง8 โมงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเติมน้ำมันนะครับ อ๋อ นี่ยังไงฮะ ล้อออกบ่ หัวขอล้อออก ไปเป็นเทียมบัญชี อาจจะไปหรือเปล่าไปขออนุญาตแม่นาก่อนไป เร็วไปเร็วจะพาไปขออนุญาตเร็ว วิ่ง ไป มาก่อน ทุกท่านครับผมขออนุญาตนะฮะลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ